สวัสดีครับผมมาเกสโซเกมนะครับ ตอนวันนี้เราก็จะ วันนี้ดวงดีมากเลย ผมสามารถ เอา Discord ของผมคืนมาได้แล้วนะครับ แต่คนละ ไอ ดี ผมสมัคร ไอ ดี ใหม่แม่งเลย <laughs> นี่คือคือเพื่อนผมนะ ไอ ดี ใหม่ อันนี้คือ ไอ ดี เก่ามาเล่นไม่ได้แล้วนะ เนี่ย นะครับ นี่ <laughs> นะครับผม นี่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 ดูดู เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ Discord นะครับ Discord ใหม่ของผมทำแบบสดๆร้อนๆ โคตรเมื่อยมือ <laughs> นี่คือบอทนะครับ ใครอยากฟังเพลงบอกผมได้เลย ที่นี่นะครับ ผม Mikey นะครับ ผม Mikey นะ จำชื่อผมไว้นะ ถ้าผมไปชื่อเหมือนใครก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แต่ผมไม่เปิดเผยชื่อของผม ของแท้หรอกนะ ของแท้ผมจะไม่บอกว่าผมชื่ออะไร พูดอะไรของผมเนี่ย ถ้าคุณไปดูคลิปเก่าๆผมน่าจะเอ่อทำแบบนี้ไปแล้วนะ เนี่ย แบบว่า เอ่อทำอันนี้ไปแล้ว แบบแนะนำตัวไปแล้วนะ เพราะว่าผมบอกไว้แล้ว นะนะ นี่ก็อันเก่าของผมนะ เสียดายมาก ดี เดี๋ยวผมไปให้อันนั้นก่อน ให้ลิงก์เขาก่อน เดี๋ยวผมขอเพิ่มอะไรสักอย่างก่อนนะครับ ผมจะมาสอนเอาบทบาทนะครับ ถ้าคุณต้องกดออกไป S ตรงนี้ย้อนกลับ คุณไม่ต้องนะ กดสร้างบทบาทใหม่ได้เลย นี่นะครับ ครับแล้วก็แบ่งเป็นชั้นๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ยศเองนะ ถ้าใครทำดี แต่ก็อาจจะไม่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่มากขนาดนั้นนะนะ เดี๋ยวผมจะเอาไออีกไอดีของผมนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมาสอนเข้า Discord เลยก็ได้นะ นี่ Discord ถ้าคุณไม่มีรหัสผ่านหรืออะไร กดเปิดในเบราว์เซอร์ของคุณ เปิดในเบราว์เซอร์ของคุณ ใส่ชื่อผู้ใช้ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ สมมุติผมชื่อ เซนนะครับผม ไม่เอาดีกว่า สมมุติผมชื่อชินอิจิโร่นะ สมมติผมชื่อชินจิโร่นะ แล้วมันก็เข้าไปได้เลยนะ แล้วเขาดูเขาดูนะทุกคน กด อ่ะ I'm Hunt Man นะครับ คือฉันเป็นมนุษย์นั่นแหละ นี่ มันก็เข้ามาได้แล้ว แล้วมันก็จะขึ้นอีกหน้าหนึ่งขอดู นี่นะครับ ถ้ามันให้แบบนี้ก็เลือกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เลือกเสร็จเลยนะครับ โอเคไหมครับ Let's go ไปหนึ่งครับ <laughs> ลืม ลืมมาสักอย่างมาหนึ่งลืม ลืม ลืมของมาหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอา คุณสามารถเป็นหนึ่ง คุณสามารถใส่อายุมั่วๆได้เลย แล้วผมก็จะไม่บอกว่า นี่ผมกดมั่วๆแล้วกัน ผมจะไม่บอกว่าผมเกิดวันอะไร แล้วก็เกิดพศอะไรนะ ผมไม่บอกคุณหรอก นี่ก็กดออกไปเลย นี่ แล้วมันก็ขึ้นแบบหน้าแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยว ชินิจิโร่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาชื่อของผมให้นะครับ นี่ ผมคัดลอกแล้ว โอเค นี่ มันก็จะส่งคำขอเพื่อนนะครับ นี่ นี่เพื่อนของฉัน มันก็จะมาขึ้นเพื่อนของฉันตรงนี้ นี่กำลังรอ ผมก็จะรับหมดนะ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ชื่อของผมให้นะ จะเป็นรูปแบบเนี้ยนะ นี่ก็สามารถคุยกันได้แล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะยินดี เดี๋ยวผมก็จะโบกมือให้ใช่ไหม พอโบกคือมือให้มันก็จะมีขึ้นแบบนี้ แล้วในนี้มันก็จะมีขึ้นแบบนี้นะ ผมก็จะเห็นเลยนะ ผมก็สามารถโบกมือให้ชินิจิโร่คือผมนั่นแหละ ถ้าคุณมีภาพสวยๆผมก็สามารถทำนี้ได้ ผมมีภาพอยู่นะ ผมมีภาพอยู่ ผมจะผมมีภาพเท่ๆอยู่ แต่อย่ามาก๊อปภาพผมแล้วกัน ถ้าก๊อปนี่ผมโกรธเลยนะ ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น จริงก็ไม่ก๊อปหรอกนะ กว่าจะเอามาได้ เยอะ Let's go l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 et's go นี่ ลองมาใช้เลย King Zero นี่ โคตรเท่เลยว่ะเนาะ ใช่ไหมทุกคน โคตรเท่ ผมก็จะสามารถ เอานี้ให้ ให้ผมผมได้ นะ สมมติว่าคุณผมก็สามารถเชิญ ผมได้ มันจะขึ้นแบบนี้แล้วผมก็กด จอยนะครับผมก็จะกดจอยแล้วผมก็จะมีกลุ่มของผมนะโตเกียวเดเวนเจอร์ นะ ผมไม่มีบัญชีเพราะว่าผมจะไม่ใช้บัญชีในนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้อันนี้เลยเพราะว่า เพราะว่าผมจะไม่ใช้บัญสองบัญชีนะ แนะนำตัวเสร็จสิ้นเลย เพราะว่าผมจะไม่ใช้บัญชีสองบัญชีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้าง <laughs> นะ ให้ให้ผู้เล่นไป ผมก็เดี๋ยวผมก็จะให้ยศผู้เล่นนะคะ นี่ นี่คือ นี่นะครับรปภนะครับคนนี้เป็นรปภนะครับ วี พี นั่นตัวสิ้นเขานั่นตัวจริงๆเขามีอันนั้นอยู่ นะ คำสั่งบทอาเรียนะครับ แต่ผมจะให้คนมาพูดนะ ใช่ไหมว่าเขาจะมาพูด คือ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเขาคงไม่มาพูดหรอก ไปเถอะ ผมจะพิมพ์ดอกจันก่อนนะ ในดอกจันวะ นี่คือมิวนะครับมิว นี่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  นี่นะครับ อ่ะฮะ นี่นะครับผมนะ <laughs> ดู คำสั่งบทนะครับ เราก็สามารถอันได้เลยนะ ฮะ ค่าคำเล่นเสียงนะครับ นี่ สั่งให้บอทหรือทักทายสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับ นี่ ก๊อปมาเลย เดี๋ยวแต่คุณต้องมีบอทตัวนี้ก่อนนะ โอเคไหมครับ คอยดูนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะ
เห็นไหมทุกคน นี่ โคตร โคตรได้เลยนะทุกคนเนาะ <laughs> ได้นะได้นะ เจ๋งอะ่ะ นี่ นี่ครับ อันใหม่ของผม นะ เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับคุณได้นะครับ ถ้าคุณอยากคุยกับผมนะนะ ผมสอนแบบว่าแบบเข้า Discord ได้แล้วนะ เข้า Discord แบบไม่ต้องใช้อีมงอีเมลเลยเลยอ่ะ นี่บทอาเรียนะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย